เหรียญห้าสตางค์รู ปี หนึ่งสามหนึ่ง ก็ยังเป็นปีที่พบเจอได้ค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ ซึ่งก็จะสามารถพบเจอได้ อยู่ตามแผงขายเหรียญ ตามตลาดขายเหรียญ หรือตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไป สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ ที่เคยซื้อเข้ามาไว้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ ไม่เกินเหรียญละ ห้าสิบบาทนะครับ